อ่ามาสู่ดินแดนอาณาจักรแห่งความเมตตาครับเล่นเลยครับ ไปอย่างรวดเร็วครับ ไปเริ่ม
ส่งความอ่อนโยนให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตผู้ต้องการความรัก
ข้างล่างจะมีสองคนนะครับ ไปเราจะแบบ perfect score เนาะ จะได้หรือเปล่านะครับ ขึ้นไปเลเวลต่อไปครับ ในเลเวลนี้ระวังตัวสร้างปัญหาด้วยนะครับ
กระโดดไปบนปุ่มเพื่อขัดขวางตัวสร้างปัญหา และปกป้องนักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆ จากเรื่องไม่
ร้อย มีสองคนนะครับตรงนี้อ่าเรียบร้อย ไปต่อ ที่ชั้นบนนะครับ อ้าว นี่โอเค ไปชั้น เลเวลต่อไปครับ
คว้าโทรโข่งมาใช้รายงานพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเหล่าตัวสร้าง
ไปคว้าโทรโข่งครับ วิธีใช้คือ ต้องไปอยู่นะเมื่อคว้าโทรโข่งต้องไปอยู่หน้าตัวสร้างปัญหานะครับ ในระหว่างที่คว้าโทรโข่งจะมอบพลังบวกให้กับ คนอื่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวรอก่อน อ่าได้ โอเคไปแล้ว เดี๋ยวจะคว้าโทรโข่งมากำจัดตัวที่อยู่ข้างล่างครับ อันตรายเชียว อ่าไปแล้ว ข้ามไปได้ไหมอ่าข้ามไปได้นะครับ ไปคว้าโทรโข่งก่อนนะ เอาเอามามา เกือบนะครับ ทำไมเขาไม่ไป ตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เรียบร้อยไปแล้ว สองคนนี้ สองร้อยห้าแล้วนะครับ เราจะมองเห็นดินแดนถัดไปแล้วนะครับ จะไปแล้วนะ ไป สองร้อยสามสิบห้าคะแนน ไปแล้วครับหนึ่งตัว คว้าโทรโข่งก่อน จริงๆมันเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ ง่ายๆ เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นดีนะครับ แต่ไปคว้าโทรโข่งก่อน แต่ว่าการเล่นแต่ละด่านใช้เวลา สำหรับผมนะครับใช้เวลาประมาณสิบ เป็นประมาณสิบนาทีขึ้นไป เพราะฉะนั้น บางทีผู้ปกครองก็ ให้ดูแลลูกหลานด้วยนะครับ เพราะบางทีสิบนาทีบางทีก็ อาจจะให้เล่นวันละหนึ่งดินแดนนี้ก็พอนะครับ หรือเช้าเล่นแล้วก็พักแล้วก็บ่ายไปเล่นต่อ ที่ไม่ได้พักสายตา ตอนนี้สามร้อยสิบห้าคะแนนครับ คว้าโทรโข่งกำจัดตัวสุดท้าย อ่า ใกล้แล้วใกล้แล้ว โดนตัดไปห้าคะแนนนะครับน่าจะไปโดนตัวสร้างปัญหา ไปทำภารกิจเลยครับ
สร้างผลกระทบจากจุดเล็กๆ ฉันทำให้โลกอินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นได้ด้วยการแชร์แต่สิ่งดีๆ
การปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยจิตใจที่ดีครับ อ่า ไปดูโจทย์ข้อต่อไปครับ ผู้ปกครองที่ให้บุตรหลานเล่นถ้าบุตรหลานที่ยังเด็กเกินไป ก็อาจจะต้อง
ฉันไม่จำเป็นต้องคุยกับคนที่นิสัยไม่น่ารักหรือทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ
ในการตั้งค่าเพื่อบล็อกคนเหล่านั้น
ถ้ามีคนมากลั่นแกล้งฉันหรือผู้อื่น ฉันอาจใช้การตั้งค่าเพื่อ
เพื่อบล็อกคนเหล่านั้น นะครับ
ฉันต่อสู้กับพวกที่ชอบสร้างปัญหาได้โดย เมื่อฉันใช้เสียงของฉันเพื่อทำสิ่งดีๆก็ถือว่าฉันเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ตผู้กล้าหาญ
รายงานคน อ่าผ่านไปแล้วนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ได้เวลาทำภารกิจแล้ว อ่าก็คือ มอบพลังบวกให้กับคนเหล่านั้นนะครับ เราจะจัดการกับตัวสัตว์ประหลาดนะครับ Disturb สุดท้ายครับ เรียบร้อย นี่ก็เกือบสิบนาทีนะครับก็ เก้านาทีสี่สิบวินาที นะ เป็นเกมที่สนุกสนานครับเล่นง่ายๆนะครับ ได้คะแนนทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนนครับ รับประกาศนียบัตรเหมือนเดิมนะครับก็พิมพ์ชื่อไป โอเคครับ พร้อมแล้วเรียบร้อยอ่ะมาแล้วดาวน์โหลดให้แล้วนะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเจอกันดินแดนถัดไปครับ